เหมือนคนทำผิดมาแล้วมาเอาใจเมียเพื่อที่จะให้เมียรู้สึกดีอ่ะไม่มีคำร้ายแรงไม่มีคำติมีแต่คำประหลาะหวานนะ ตายตายค่ะตายใจ <laughs> ตายใจอีหลีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงต่อเนาะพี่นะคะที่ สามีไปเมืองไทย ทุกสามเดือนนะคะเมื่อวานเมื่อวานยายจ๋าลองไปค้นเบอร์โทรศัพท์ของแกเนาะก็ได้พูดคุยกับแกนะคะรู้ไหมว่ายายจ๋าเจออะไร เนาะ เจ็บใจไหมอ่ะ ตอนนี้ฝรั่งคนนี้ก็ยังอยู่ที่เมืองไทยนะคะสามจะเข้าสามเดือนแล้วยังไม่กลับแล้วบอกเมียว่าไม่รู้จะได้กลับไหมเพราะว่าเกี่ยวกับโรควิบวับนี้ด้วยคิดดู เนาะคิดดูนะคะและสิ่งสำคัญตอนนี้ แม่ย่าได้เสียไปแล้วสองปีที่ผ่านมาแต่เขาก็ยังไปเมืองไทยปกติเหมือนเดิมนะคะทุกๆสามเดือนโดยที่ไม่เอาแกไปบอกยังอ้างเหมือนเดิมนะคะว่า คุณต้องอยู่บ้านคุณต้องเฝ้าบ้านเรา พาร์ทเมนต์สมบัติของเรา คิดดูนะคะตอนที่แม่ย่ายังไม่ตาย เขาก็บอกว่าเธอต้องดูแลแม่ ดูแลสมบัติของเรา แล้วตอนนี้ล่ะ ตอนนี้ล่ะ ยายจ๋าถามเขาแล้วทำไมไม่ไปกับเขาในเมื่อเราไม่ได้ดูแลแม่ย่าแล้วนี่ก็เข้ามาสองปีแล้ว สามีไม่ให้ไปนะคะสรุปว่าเขาเคยชินที่จะไปเมืองไทยคนเดียว เนาะพักผ่อนคนเดียว แต่เมียก็คือโสมเฝ้าทรัพย์ เห็นเป็นคนเฝ้าสมบัติของเราคือคำนี้นะคะ ยายจ๋ารู้สึกโอ้โหคนคนนี้เป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากๆเป็นฝรั่งที่เราบอกว่าเห็นข้างนอกน่าอิจฉานะคะเห็นข้างนอกดูดีเป็นฝรั่งที่ใจดีแต่สุดท้ายแล้วนะคะความเคยชินที่เขาได้รับจากสิ่งที่เราทำเนาะความที่เราไม่กล้าที่จะพูดอะไรและเอ่ยอะไรนะคะมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้ว เนาะถามว่าเศร้าไหมอะเหงาไหมอะแกบอกว่าก็เหงาอยู่เพราะว่าช่วงนี้โรคโควิดด้วยเนาะหาพี่ๆน้องๆก็ไม่ได้แล้วแกก็ถามว่าทำไมยายจ๋าโทรมาหาวันเนี้ย เพราะว่ามันเราไม่ได้ติดต่อมานี่หลายปีนะเข้ามาเนี่ยสี่ปีกว่าแล้วจริงๆ เพราะหลังๆมายายจ๋าก็ไม่ได้เจอพี่เขาเลยเนาะ ก็เลยลองมาค้นดูแล้วได้คุยกับแกแกดีใจมากๆดีใจสั่นร้องไห้เลยป่ะ เพราะว่าแกเคยบอกอยู่เวลาคุยกับเราแล้วสบายใจนะคะคุยกับเราแล้วไม่ไม่ทำให้รู้สึกแย่ เนาะเพราะว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหลายคนจะชอบประชดอ่ะมาเนี่ย สามีไปไหนอ่ะกลับเมืองไทยอีกแล้วเหรอเป็นสิ่งที่ทำให้แกเจ็บปวดทำให้แกถอยหลังจาก เพื่อนๆน้องๆคนไทยนะคะเพราะว่ายายจ๋ามองว่าความสุขของแกเนาะอ่าที่นี่แกไม่มีลูกมีหลานยิ่งสามีไม่อยู่ถ้าแกได้เดินออกมาหรือว่ามีเพื่อนไปรับมาอย่างมาบ้านยายจ๋าเมื่อก่อนเด็กๆเนาะลูกชายยายจ๋าก็ยังเล็กนะคะเขาก็จะมีความสุขได้ดื่มได้เล่นได้หัวเราะเล่นหยอกกับหลานๆเนาะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญแล้วแกก็ อ่ามีรอยยิ้มมีความสุขนะคะถ้าไม่มีใครเอ่ยถึงสามีเนาะถ้าไม่มีใครเอ่ยถึงสามีแกก็จะแจ่มใสดื่ม แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือตัวแกเองไม่เคยเอาสิ่งแย่ๆของสามีมาเล่าให้ใครฟังเลยนะคะ เออ ความรักความเทิดทูน เนาะคือความสุขของแกอันเนี้ยมันจริงเหรอ มันจริงเหรอยิ่งปัจจุบันเนี่ยยายจ๋าเพิ่งได้คุยกับแกเมื่อวานเนี่ย ไม่มีแม่ย่าแล้วแกยังนั่งเฝ้าสมบัติเฝ้าอพาร์ตเมนต์ยิ่งโลกวิบวับนี้เข้ามานะคะมันเข้ามาแล้วไปไหนไม่ได้เจอพี่น้องไม่ได้ถามว่าอยู่ยังไงแกก็บอกว่าฉันก็ทำความสะอาดนู่นนี่บ้านช่องไม่ว่ารอบอพาร์ตเมนต์นะคะดูแลสมบัติผัว ไปวันๆพอให้หมดเวลาไปวันๆนะคะ เนาะ เนี่ยนี่แหละเขาเรียกว่าข้อหนึ่งนะคะการที่เราเริ่มต้นยังไงมันก็ต้องอยู่อย่างนั้นชีวิตเปลี่ยนแปลงไปไม่ได้แล้วสายเกินแก้สำหรับแกนะคะสายมากกับสิ่งที่แกจะลุกขึ้นมางัดข้อเพราะแกไม่เคยคิดที่จะทำเพราะแกไม่เคยเชื่อใครนะคะอย่างพี่น้องอุ้ยถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราไปอย่างนี้อย่างนี้ได้นะยายจ๋าก็เป็นคนหนึ่งที่เคยแนะนำแกกับการที่แกเคยบอกว่าแกอยากไปเมืองไทยแต่พาสปอร์ตแกขาดแล้วนะคะเอกสารแกไม่ได้ติดต่อแล้วไม่มีใครทางเมืองไทยที่ได้ติดต่อกับเขาเลยนะแต่นี่เป็นสิ่งหนึ่งยายจ๋าบอกกลัวอะไรเรามีเงินเราไปต่อได้เสียค่าปรับได้ทำนั่นทำนี่ได้แต่แกบอกว่าสามีไม่ให้ทำ คำเดียวจบ สามีไม่ให้ทำนะคะ ฉันรักเธอฉันอยู่กับเธอฉันจะดูแลเธอยันตาย แต่ตัวเองไปเที่ยวหลั่นล้าอยู่เมืองไทยนะ อ่าเมื่อก่อนอ้างว่ามีแม่เราต้องดูแลแม่ไปทุกสามเดือนปีละสามครั้ง อ่าแต่วันนี้ยังอยู่ที่เมืองไทยจะเข้าเดือนที่สามแล้วยังไม่กลับมานะคิดยังไงอ่ะ เจ็บไหมอ่ะ สุดๆอ่ะเออแต่คำนี้ยายจ๋าย้ำเขาไม่ได้นะสงสารแก ย้ำไม่ได้จริงๆนะคะก็บอกว่าเอ้าแล้วแฟนก็บอกด้วยนะยายจ๋าเออพี่เข้าใจ แกเข้าใจสามีนะว่าเนี่ยไอ้โควิดเนี่ย มันทำให้สามีพี่มาไม่ได้อาจจะมาไม่ได้ฝรั่งบอกแล้วนะคะอาจจะกลับมาไม่ได้ในช่วงนี้ นะ ดูสิ แกก็เชื่อ เชื่อเพื่อให้ตัวเองมีความสุขยายจ๋าว่านะคะเชื่อเพื่อสร้างพลังให้กับตัวเองเพราะตัวเองต้องเข้มแข็งเพื่อตัวเองอะ จริงไหมอะ สิ่งนี้เลยนะที่ยายจ๋ามองตอนนี้นะคะยายจ๋าบอกโอเคนะคะไม่มีอะไรที่จะพูดต่อไปเนาะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพเผื่อมีโอกาสเราได้เจอกันเนาะเผื่องานวัดเปิดเผื่อเราได้ไปเจอกันนะพี่นะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีเนาะออกกำลังกายเพราะว่าแกนี่ก็หกสิบกว่าแล้วนะปีนี้ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ยหกสิบสี่จะหกสิบห้าแล้วป่ะหกสิบกว่านะคะแต่ว่าแกเป็นคนดื่มแกก็จะดูโทรมเนาะตั้งแต่ก่อนก็เห็นอยู่แล้วว่าแกเป็นคนดื่มเยอะดื่มดื่มไวน์นะก็อาจจะดื่มย้อมใจเนาะให้หลับนอนไปไม่ต้องคิดถึงใครไง ใช่ไหมอ่ะต้องเป็นอย่างนั้นนะเนาะ เนาะกลับมาย้อนถาม อีกที ถ้าเป็นเราอ่ะถามจริง จะทนอยู่ขนาดนี้เหรอ มาย้อนถามตัวเราเสีย โอ้ถ้าเป็นยายจ๋าบอกเลยเลิกลาไปนานนะ เงินทองมันไม่ใช่ของเราอะแล้วก็เคยนะมีครั้งหนึ่งที่ยายจ๋าคุยนะคะตั้งนานแล้วเนาะเขาไม่เคยมีบัตรธนาคารที่นี่ สามีรวยสามีให้เงินเป็นก้อน อ่าอยากซื้อสร้อยอยากใส่สร้อยเพชรสร้อยทองเขาซื้อให้นะคะแต่แกไม่ใช่เป็นคนเขาเรียกว่าเลิศหรูอะไรง่ายๆบ้านๆเรียบๆไม่ได้เลิศหรูอะไรนะคะแกคือคนสบายๆเนาะแต่เวลาเขาไปเมืองไทยเคยถามแกนะเวลาเขาไปเมืองไทยทีนึงเขาก็จะกดเงินเป็นก้อนแล้วมาวางไว้ให้ อืมซื้อกับข้าวกับปลาซื้อกินซื้อยาก็คือพอของแกนะคะแต่ไม่เคยถามยายจ๋าก็ไม่ได้ถามว่าเขากดไว้เท่าไหร่เนาะแต่แกบอกว่าพี่กดเงินไม่เป็น พี่ไม่มีบัตรธนาคารนะคะ เนาะแต่โอเคอย่างการไปซื้อของร้านค้าเนี่ยของกินได้เราก็จ่ายเงินสดแกบอกอย่างนี้อันเนี้ยรู้มานานนะคะรู้มานานเนาะเป็นส่วนหนึ่งที่ยายจ๋ามองว่าแกไม่รู้กฎหมายไม่รู้อะไรในสิ่งที่นี่ไม่มีอะไรที่ อ่าเขาเรียกว่าอยู่ในมือของแกเลยนี่เป็นสิ่งที่ทำให้แกกลัวทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่จะกล้างัดข้อกับสามีเนาะแล้วความเชื่อความรักของแก แกเอาตรงนั้นน่ะมาเป็นพลังที่ให้ตัวเองเข้มแข็งแค่สร้างให้ตัวเองมีความสุขไม่คิดว่าสามีจะมีคนอื่นหรือไม่คิดว่าสามีไม่รักตัวเองนะคะเพียงแค่ขอกอดไว้ตรงนั้นแต่บอกเลยว่าในใจคงจะทรมานมากๆอ่าแกบอกว่า เคยถามสามีว่าเนี่ยย่าก็เสียแล้วเราก็ไปด้วยกันฉันขอไปด้วย แต่ผัวก็ยังอ้างอยู่ดีว่าเอาบ้านเราล่ะ สมบัติของเราล่ะ อ่าอพาร์ตเมนต์ต้องดูแลทำความสะอาด นะคะให้คนเช่าข้างบนแต่ส่วนรอบบ้านรอบสวนอะไรพวกนี้นะเราก็จะต้องดูแลเองใช่ไหมเขาไม่ยอมเสียสิ่งนั้นเลยอ่ะ เออถ้าเราไปรับจ้างคนอื่นเรามีเงินเดือนไหมอ่ะ เรามีเงินเดือนเรามีสวัสดิการเรามี แก่มาเราก็ยังจะมีเงินเดือนคนแก่แต่นี่เราทำเพราะคิดว่านั่นคือของของเราแต่ผัวเอาเงินของเราไปใช้จ่ายกับผู้หญิงทางเมืองไทย หรือเปล่าเพราะเป็นอย่างนี้มาเป็นสิบสิบปีให้เจ้าคิดดูนะคะพี่น้อง เพราะเป็นอย่างเงี้ยมาเป็นสิบสิบปีแล้ว และเนี่ยเนี่ยที่คุยกันอยู่เนี่ยอันเนี้ยอยู่เมืองไทยมาสามเดือน ยังไม่ได้กลับมา ไม่รอดแล้วร้อยทั้งร้อยนะคะมีเมียแอบอยู่นู่นนะเนาะดีไม่ดีลูกโตแล้วหรือเปล่า โอเคหลายคนอาจจะว่าอ่า แกแต่งงานแกถือทะเบียนสมบัติที่นี่เป็นของแกแกคงคิดอย่างนั้นเนาะอันนี้ยายจ๋าพูดเองนะคะขออภัยเนาะ คนไทยเราไม่ได้แคร์ไปหาทุกๆสามเดือนเหมือนสามีไปทำงานเมืองนอกถูกไหมอ่าถ้าซื้อบ้านซื้อช่องให้เราอยู่เมืองไทยเนาะมีเงินให้เราแค่นี้ก็สุขสบายแล้วสำหรับเมืองไทย เออจริงแล้วคนคนนี้เป็นคนที่มีเงิน คนคนนี้ถือว่าเป็นคนที่มีฐานะถือว่าเป็นคนรวยคนหนึ่งในสายตาของยายจ๋าเลย นะคะเป็นฝรั่งที่ ใครๆก็อยากได้อะ หน้าตาอบอุ่นเป็นฝรั่งแก่ที่งาม นะถ้าไปเมืองไทยบอกเลยว่าหอมเออเป็นฝรั่งที่งามยายจ๋ายังชอบการพูด อ่าการพูดการคุยการที่แกดูแลเมีย ถ้าอยู่ด้วยกันตลอดบอกเลยนั่นคือภาพแห่งความสุขที่แกเก็บไว้เพื่อเป็นพลังให้กับตัวเอง ยายจ๋าคิดอย่างนั้นนะคะ เพราะสิ่งที่แกอยู่แล้วแกเอาใจ เมียเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เหมือนคนทำผิดป่ะ เออคิดได้อีกแล้ว <laughs> เหมือนคนทำผิดมาแล้วมาเอาใจเมียเพื่อที่จะให้เมียรู้สึกดีอ่ะไม่มีคำร้ายแรงไม่มีคำติมีแต่คำประหลาะหวานนะ ตายตายค่ะตายใจ <laughs> ตายใจอีหลี เออตายใจอีหลีเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วขออยู่กับเธอยันตายนะคะสรุปว่าอยู่กับเธอหรืออยู่กับสมบัตินะ <laughs> ยายจ๋ามองว่าแกอยู่กับสมบัตินะคะเออสมบัติที่ครอบครองแล้วไม่มีกระดาษหรือว่าไม่มีใบอะไรเลยแม้กระทั่งเงินอะไรนะบัตรธนาคารยังไม่มีสักใบอ่ะ คิดดูนะคะคนเรา คนเรามันมีอย่างนี้ด้วยนะคะชีวิตยิ่งกว่าละครถ้าว่าไม่มีใครเอามาเล่าสู่กันฟังหรือเราไม่ได้สัมผัสเจอจริงเนี่ย ไม่มีใครรู้เลยเนาะใครๆหลายคนทางเมืองไทยคิดแต่ว่า อ่าคนที่ได้ผัวรวยโชคดีนะคะมันก็มีคนที่โชคดีจริงๆได้จริงๆเขารักจริงๆและความมีความสุขไปด้วยกันจริงๆนะคะแต่คนที่อยู่ในมุมมองที่ยายจ๋ามาเล่าให้ฟังนี่สิโหมันแสนเจ็บปวดแต่ก็จริงๆล่ะเออหลายๆคอมเมนต์ที่บอกว่า เออ รักหรือโง่ ทำไมจะต้องมาทนขนาดนี้ทนเอาโล่เหรอสิ่งเหล่านี้เราเราเราฟังเรายังเดือดแทนจริงๆนะยายจ๋ายอมรับยายจ๋านี่ยังเดือดแทนแต่ยายจ๋าก็ต้องหยุดตัวเองเพื่อที่อะไรไหมเพื่อที่แค่พูดแค่คุยให้แกได้มีพลังแค่ความสุข ขอให้แกได้มีเพื่อนคนนึงที่ได้พูดคุยเท่านั้นเองนะคะเนาะเพราะแก ไม่เขาเรียกว่า แกไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจอะไรในชีวิตของแกละ ขอตายอยู่ที่นี่มีความสุขอยู่ที่นี่มีเขาบ้างเป็นบางเวลาถ้าเขากลับมา เพราะนั่นคือความรักนั่นคือชีวิตของฉันนั่นคือหัวใจของฉัน มันคงจะเป็นอย่างนั้นนะคะพี่น้องจ๋าเนาะ คลิปนี้ก็อารมณ์นะคะเศร้าอีกแล้วเนาะ <laughs> โอเคนะคะ ยายจ๋าก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูดูกันไปนะคะว่าชีวิตแกจะไปถึงไหนแต่ก็อย่างน้อยก็ยังเป็นข่าวดีว่าแกยังมีชีวิตอยู่นะคะแกยังแข็งแรงแกยังไม่ได้โดนผัวเอาไปไว้ในบ้านเอ่ออะไรนะ พักคนชรานะคะเพราะแกยังดูแลสมบัติไหว เออ คิดเองเปล่าเนี่ย <laughs> มันก็น่าจะเป็นแบบนั้นไหมอ่ะใช่ไหมอ่ะถ้าใครคิดเหมือนยายจ๋านะคะพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกด้วยเนาะเนาะแต่ก็ดีใจนะคะดีใจได้คุยกับแกแกก็ดีใจมากๆร้องไห้ในสายโทรศัพท์เลยว่า เป็นสี่ปีกว่าๆแล้วเนาะเราไม่ได้คุยกัน เฮ้ยนึกยังไงเธอคุยมาแล้วแกยังจำเสียงยายจ๋าได้นะคะ แกดีใจมากๆเนาะแล้วก็หวังว่าโอกาสข้างหน้าจะได้ไปเจอกันนะคะเนาะโอเคคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะก็หวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะเนาะมาเล่าสู่กันฟังนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายจ๋าอีแจ๋วปากแดงจากเบลเยียมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมอย่าลืมนะคะคอมเมนต์มาบอกด้วยว่าคิดเหมือนยายจ๋าไหมนะคะ